อืม map นักสะสมใบไม้ map อะไรวะ เข้าไปดูกันก่อนดีกว่า โอเคทุกคน เมื่อกี้แบบมีเสียงดนตรีดังมาก แล้วมันอาจจะทำร้ายผม เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเขาทำอะไร โอ้ โอ้ เหมือนจะเป็นฐานทัพให้ทุกคน ของผมเดินมาตรงนี้เหรอ แล้วก็ตอนนี้ซื้ออัปเกรดได้แล้ว โอ้ ซื้ออัปเกรด ผมอัปเกรดนี่เลยกันใบไม้ แล้วก็เอาเงินเงินเงินเอาหมดแล้ว ยินดีด้วยคุณรู้วิธีแล้ว โอเค เพียงแค่เก็บใบไม้เพื่ออัปเกรดเพิ่มเติม อ๋อ อ๋อ เอ๊ะทำไมเราต้องใช้ไม้อะเราใช้เครื่องดูดไม่ได้เหรอ <laughs> เดี๋ยวผมจะเก็บใบไม้ ตอนนี้มันจะมีแม็กอยู่ข้างบนนะทุกคน ว่ามันจะสามารถทำได้เลเวลเท่าไหร่ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าผมจะได้เลเวลเท่าไหร่ เฮ้ยมีแอปเปิลมันมีใบไม้แล้วมีแอปเปิลด้วยเหรอ เอ๊ะ แล้วแอปเปิลเอาไปทำอะไรได้ ผมมีแอปเปิลหนึ่งอ๋อ นี่ไงนี่ไงแอปเปิลอัปเกรด เมื่อเราอัปเกรดเราก็จะได้ห้าแอปเปิลเลยเหรอ บวกห้าแอปเปิลเหรอ ราคาห้าแอปเปิลโอ้โห อ๋อ มันคือราคา โอ้โห เฮ้ย อันนี้ดี อันนี้ดี เปิดก่อน นี่เนี่ย โอ้สิบแอปเปิลโดนผมได้ lucky สิบแอปเปิลเมื่ออัปเกรดแอปเปิลก็จะได้แอปเปิลแล้วก็ได้สุดยอด การเกิดของแอปเปิลอ๋อ เหมือนแอปเปิลจะเป็นการเกิดใครเกิดมัน โหได้ทียี่สิบใบ อย่างนี้ผมรวยตายเลยดิ โอเค เดี๋ยวเราจะอัปเกรดตัดต้นไม้เก็บไปเรื่อยๆ หลังจากนี้เราจะเป็นขั้นตอนการเก็บใบไม้ อยากเปิดเสียงมาก แต่ว่าเกมมันไม่มีระบบปิดเสียงให้ ดูที่ร้านค้าที่มีอะไรบ้าง โอ้โห มีแต่ Robux <laughs> โอ้ เก็บปิ๊งปิ๊งมันคงยังไม่เสียงป๊อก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 อะอะไรเงี้ย โอ้ นี่นี่นี่ แล้วผมก็เดี๋ยวตัดสินใจก่อน ว่าเอาอะไรดี เอ๊ะ อืม เอาเป็น นี่ละกัน ใบไม้ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันเอาไปเถอะอ่ะ ก็ได้เท่าเดิม แต่ว่า อ๋อ ไอตัวซ้ายมือตรงแต้มจะได้เยอะขึ้นทุกคน ไอตัวขวามือก็คือเก็บใบไม้แล้วแบบว่า มันกลายเป็นเงินเหรอ มันได้เยอะขึ้นถึงขึ้นยี่สิบแต่มันได้เยอะกว่านั้นอะอะไรเงี้ย แล้วเราจะบวกยี่สิบทำไม ถ้าในเมื่อเรามีตัวคูณ <laughs> ผมขึ้นไปดูข้างบนก่อนว่าผมต้องใช้เวลเท่าไหร่ หนึ่ง เอ็ม ใบไม้ โอ้โห น่าจะยาวๆเลย ผมน่าจะต้องลูดต้นไม้อยู่นี่สักพักใหญ่ๆ <laughs> หนึ่ง เอ็ม ใบไม้โคตรเยอะ เฮ้ย คนนี้เขามีเครื่องดูดฝุ่นแล้ว ดูดิ เฮ้ย เท่เกินคุณพี่ คุณไปเอามาจากไหน โอ้ อย่าบอกนะว่าคุณเติม Robux เฮ้ย เมื่อกี้ โอ้โห ได้หนึ่งหมื่นเลยเหรอ เมื่อกี้คือสีไอ้ฟ้าๆอาจจะได้หนึ่งพันถึงหนึ่งหมื่นเลยนะ เมื่อกี้ผมได้มาเยอะมากอะ เดี๋ยวผมขออัปเกรดตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้เกรดอะไร โอ้ ตรงนี้เต็มแล้ว เดี๋ยวเราจะอัปเกรดให้มันตันๆโหดๆโหผมได้ทีละสี่สิบอะทุกคน ดูนี่สี่สิบอะ เยอะมาก นี่ได้สี่พันอะเก็บไอ้ตัวฟ้าๆได้ใบไม้สี่พัน โอ้อะไรเก็บตัวทองอย่างเดียว ไม่สน <laughs> คือเก็บอันเล็กมาได้สี่สิบอะเก็บตัวทองคือได้แบบสองสามพันอย่างเยอะ เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะทุกคน ผมถ่ายภาพไปก่อน เออเกมค้าง โอ้ผมค้างหรือเกมค้างวะทำไมรู้สึกว่าเมื่อกี้เกมค้าง เดี๋ยวผมเอาเกตอ่าใบไม้ ให้ได้จำนวนเยอะๆขึ้นอะไรอ่ะอ๋อไอ้เบรกขวานี่คือต้นไม้ยิ่งต้นไม้เยอะใบไม้ก็จะร่วง อ๋อเข้าใจแล้ว <laughs> ผมก็เลยแบบงงตั้งนานว่าเอ้ยมันอัปเกรดขวามือแล้วได้อะไรโอ้เมื่อกี้อัปเกรดแล้วแบบโตปุ๊บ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 เลย ก็เลยโอ้เขา get แล้ว get แล้วเดี๋ยวผมเอา อัตราการเกิดของแอปเปิลมากขึ้นดีกว่า มันจะได้แบบเห็นหน้าเห็นตากันบ่อยๆหน่อย ผมคิดว่าการลงทุนมีความเสี่ยงแต่ความเสี่ยงจะทำให้เราเจริญขึ้นได้ เฮ้ยอยากได้เครื่องดูดฝุ่นแบบเขาอะแต่ Apple ผมน้อยเกินไปอะ อ่านั่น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 โอ้โหรวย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 หมื่นสี่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมอัปเกรด การเกิดเดี๋ยวอัปเกรดอันที่สองต่อดีกว่ารู้สึกว่า เน้นจำนวนแต้มดีกว่า <laughs> โอเค Apple เกิดโอเค Apple มันเกิดรัวๆเฮ้ยคนนี้เฮ้ยคนนี้ไปแล้ว เขาทิ้งผมไปแล้วทุกคน โอ้เขาไปไปปราสาทแล้วแปลว่ามีหลายด่านเอาเรื่องเลยโอ้มีโรงงานนู่นถึงนู่นเลย ผมจะเล่นถึงไหนเนี่ย <laughs> คือโอ๊ยเอาเขากลับมาอีกแล้วทำไมอ่ะ ที่นั่นไม่หมานเหรอครับหรือว่า เขามาช่วยเฉย มันไม่หมานหรอเขามีแต้มเท่าไหร่แล้วผมดูให้ เฮ้ยเขาก็มีเงินเป็นล้านแล้วนะเนี่ย ใช่เขามีเงินเจ็ดร้อยกว่า เอ็ม แล้วทำไมเขากลับมาที่นี่ โอ้โหแล้วเขาวิ่งเร็วมาก มันมีมันมีปุ่มวิ่งเร็วเหรอไม่มีเขาน่าจะเติม Robux ด้วย ผมขอดูก่อนว่าเครื่องดูดฝุ่นเขาอย่างไหนแรกๆเขาดูจนกับผมทำไมอยู่ดีเขารวยเลย อาจจะเป็นนี่ <laughs> นักสะสม โอ พี หรือเปล่า <laughs> อาจจะเป็นอ่าคนเติมนี้แล้วจะได้เครื่องดูดฝุ่นแบบมหากาพย์ มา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 โอเคเดี๋ยวผมก็เก็บตังค์ รอบนี้ผมน่าจะเก็บใบไม้ได้เยอะระดับหนึ่งเลยนะ ได้เท่าไหร่หกสิบโอ้ระดับหนึ่งเออระดับหนึ่งจริงระดับบวกขึ้นมายี่สิบหมดกันตั้งเยอะ Apple โอเค Apple ห้าลูกแล้ว แล้วก็ผมว่าจะสะสมสิบอันเพื่ออัปเกรดเครื่องดูดฝุ่นอีกขั้นหนึ่งก่อน อืมโห เหมือนฟ้าเป็นใจ แจ่มแจ่มขาดอีกแค่สอง หรือว่าจะอัปเกรดการเกิดขึ้นอีกดีลงทุน อันเงี้ยลงทุนดีกว่าอ่ะ โอเคผมลงทุนละเดี๋ยว Apple มันน่าจะโผล่หน้าโผล่ตามาให้เราเห็นบ่อยๆละนั่นไง หนึ่งอันนั่นสองอันเกิดทุกวิเลยได้ปะ <laughs> อยากได้ทุกวิอ่ะ Apple อ่ะ ผมคิดว่ามันน่าต้องใช้ระยะยาวอ่ะเดี๋ยวผมอัปเกรดไอ้จำนวน Apple ไปก่อนแล้วกันนะ แอดนี่ไงมาอีกแล้ว ห้าแล้วผมต้องใช้สิบเอ็ดลูกเลยเหรอ นั่นคืออะไรอัปเกรดมูลค่า Apple เหรอลองดูไหมสักอันหนึ่งอ่ะผมลองดูอันหนึ่งเผื่อเก็บ Apple หนึ่งอันแล้วได้สองอันอะไรเงี้ย มาดูกันว่าผมจะคิดจริงหรือเปล่าคำนวณถูกหรือเปล่าถ้าได้นี่แบบไอ้ที่สองนำอ่ะ <laughs> คือแบบเก็บลูกเดียวแล้วได้สองลูกนี่คุ้มนะหนึ่งสองเช็คกัน อุ้ยจริงด้วยเฮ้ยจริง ยาวๆ <laughs> หูยาวๆเลยงั้นอะยันยาว คือถ้าเกิดแบบปึ้งปึ้งปึ้งอีกได้สี่ลูกอะโคตรเยอะ แปลว่าอัปเกรดขวานี่ควรอัปเกรดเต็มก่อน เดี๋ยวผมอัปเกรดไอ้ตัวขวาให้เต็มก่อนแล้วกัน มันจะได้แบบคุ้มๆเลย โอ้โห เงินเยอะเงินเยอะ ผมขออัปเกรดไอ้ตัวราคาไปก่อนแล้วกันนะ ให้มันแบบได้คุ้มๆไปหน่อย ตอนนี้ยังขาดทุน โอ้ อันนี้ดูกันว่าปกติได้สิบผมจะได้เท่าไหร่ สิบสี่ โอ้ lucky โอเค join group เพื่อ reward เขาบอกให้ผมเดินไปตรงนู้นน่ะ แล้วก็เปิดกล่องเพื่อ reward รับของดี โอเค ตอนนี้ผมอัปเกรดมาถึงเลเวลนี้แล้ว สิบหก ห้าบวกสิบหก <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่ มันคือ มันคือประมาณเก็บได้ทีละห้าลูกนะครับ แอปเปิล แต่ว่ารู้สึกพออัปเกรดไอ้ตอนนั้นเยอะ แอปเปิลไม่ค่อยเกิดแล้วทุกคน เนี่ยเนี่ย คือผมเล่นมาสักพักแล้ว แต่มันไม่อัปเกรดเลย ไม่อัปเกรดเลยจริงๆนะ อ่ะ นี่ไงมาแล้ว ได้ทีหกลูก สงสัยผมต้องลงทุนอัปเกรดนี้สักสองอะ หรือว่าผม โอ้ นี่เอานี่แล้วกัน อือ ว้าว ไม้คาดอันใหญ่ โอ้โห เฟี้ยวมาก โอเค โอเค ผมเข้าใจแล้วว่าถึงจะอัปเกรดไปแค่ไหน ผมต้องสะสมแอปเปิลอะ หลักๆไปเน้นจำนวนแอปเปิลก่อนดีกว่า โห อิจฉาคนนี้จังแบบ เขาน่าจะดูดทีทั้ง map อะ <laughs> คือดูจากเขาดูดเมื่อกี้แล้วโคตรแรงอะ แรงมาก เดี๋ยวเราเพิ่มจำนวน money เพื่อตามไปโลกสองดีกว่า โอ้โห อยากได้ใบไม้ เอ๊ะ แอปเปิลไม่เกิดอีกแล้ว แอปเปิลไปไหนหมดแล้ว เปิ้ล เปิ้ลงอนมั้ง เปิ้ลงอนไปบอกเปิ้ลว่าเปิ้ลเกิดน้อย เปิ้ลไม่เกิดเลยทีนี้ เปิ้ล โอ้โห ผมชอบมาก พออัปเกรดเต็มแล้วมันดูดิ มันแบบว่าเดินลากแล้วมันปุ๊บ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 อย่างนี้เลยเห็นปะ มันใหญ่อ่ะ มันไม่ต้องแบบเดินชนใบไม้เหมือนตอนแรกๆอ่ะ สบายขึ้นเยอะมาก นี่ไงนี่ไง แอปเปิลได้ไม่กี่ลูก หกลูก เอ้ย แอปเปิล โอเค หกลูก สิบแปด โอ้โห อืม โอ้โห ผมต้องบังคับให้มันเกิดขึ้นเยอะละ ตอนนี้ผมว่าปัญหาใหญ่คือแอปเปิลเกิดน้อย นี่เนี่ย ขอให้เกิดทุกวิได้ปะ <coughs> คือถ้าเกิดทุกวิได้นี่จะคือจะเป็นอะไรที่ดีมาก เฮ้ย ไม่มีอะไรให้หนีเลย เฮ้ย ไปได้ยังอ่ะ อยากไปแล้วอ่ะ แต่มีเงินหนึ่งแสนแล้วนะ ผมว่าผมไปเลยดีไหมอ่ะ เก็บเงินเพิ่มแล้วก็ไปเลยดีไหม <coughs> งั้นเดี๋ยวไปเจอกันตอนหนึ่งล้านแล้ว แล้วย้ายโลกกันดีกว่า โอเคทุกคน ตอนนี้ผมมีเงินมากถึง หนึ่ง เอ็ม แล้วนะ เราสามารถเข้าไปที่นี่ได้แล้ว เราจะกดกำเนิดใหม่กัน ทุ่ม เดินเข้ามาปั๊บก้าวแรกค่าใช้จ่าย ยี่สิบเค <laughs> ผมจะมีเหรอวะ <laughs> ไม่มีปะเนี่ย ถามจริง โอ๊ย อย่า โอ้ตกใจ นึกว่าจะตุยเพราะไม่เขียนข้างล่างซ้ายมือว่า เกิดใหม่ หรือมันคือการ rebirth แล้วก็ผมต้องมาจ่ายเหรอ โอ้ มันคือการ rebirth สุดท้ายก็ต้องกลับมาฟาร์มตรงนี้อยู่ดีทุกคน โอ้โห พอ rebirth แล้วผมกลับมาอยู่ เก็บต้นไม้ใหม่ <laughs> เพื่อหาเงินสองหมื่นตายแล้ว ชิบหาย ผมนึกว่าทำไมเขาถึงมีเครื่องดูดฝุ่นแล้วก็ย้ายไปย้ายมากัน โอ้มันคือการ rebirth ขึ้นไปเรื่อยๆเพื่ออัปเกรดปลดล็อกขึ้นไปบนสนามใหญ่ๆนั่น โอ้ เหนื่อยอย่างนั้นนะเนี่ย ขอเน้นจำนวนต้นไม้ใบไม้ก่อนแล้วกันเอ้ยต้นไม้ก่อนเดี๋ยวผมไปเน้นจำนวนใบไม้ต่อ โอเค แปด งั้นก็ต้องเข้าสู่ขั้นตอนการฟาร์มอีกแล้ว map นี้ค่อนข้างที่จะ loop เอาเรื่องเลย <laughs> แบบเป็นการฟาร์มเรื่อยๆ เฮ้ยคนนี้เขานิ่งไปละสงสัยเบื่อ <laughs> เบื่อมากให้ดูดฝุ่นอย่างเดียวเลย จะเสียสละก็เสียเครื่องดูดฝุ่นยักษ์ <laughs> คือสงสัยแบบถ้าอยากให้เทพๆก็ต้อง จัดนี่เลยนักสะสม โอ พี <laughs> คือแบบว่า ผมนึกว่าแบบว่ามันจะอัปเกรดแล้วก็เป็นต้นไม้พันธุ์ต่อไปแล้วก็ดูดๆเก็บมาเรื่อยๆอ่ะน่าผิดหวังนิดนึง แต่เวลใบไม้ผมสามสิบเอ็ดเลยนะเยอะเอาเรื่องเลย โอ้โหได้เท่าไหร่ห้าสิบ ทรมานหัวจิตหัวใจมากในการอัปเกรดแต่ละครั้ง นี่ นี่สิบสี่ละโอเค นี่สี่ร้อยโอ้ได้สี่ร้อยเลยเหรอ ขออัปเกรดจำนวนใบไม้ก่อน โอเค โห คนนี้คือแบบดูดคาต้นเลยเหรอ มันทำได้เหรอ ทำอะไรอ๋อ ก็นึกว่าเขาทำอะไรก็ยืนทำด้วย นึกว่าแบบว่ามันมันสามารถบั๊กทำได้เงี้ยจะได้ทำด้วย <laughs> ไอเราก็แบบว่าคิดว่ามันทำได้โอเคเอาเดี๋ยวผมเก็บใบไม้เยอะๆก่อนโอ้ โอเครู้สึกว่าดูดีขึ้นแต่แอปเปิลรอบนี้ไม่เกิดเลย งานหยาบคือแอปไม่เห็นหน้าตาแอปเปิลเลยทุกคน น้องเปิ้ลโอ้นั่นไงน้องเปิ้ล น้องเปิ้ลเกิดแล้ว เดี๋ยวผมเพิ่มจำนวนน้องแอปเปิลก่อนสักเฟลห้า โอเคน้องเปิ้ลเริ่มเริ่มเกิดละเริ่มเกิดได้เห็นหน้าเห็นตาแล้วคน เนี่ยอันนี้ดีไอ้นี่มันทำให้เราแอปเปิลเกิดสองเท่าอ่ะแบบประมาณว่าปกติเกิดหนึ่งลูกก็จะกลายเป็นเกิดสองลูกอ่ะดีนะ ผมเมื่อกี้ผมซื้อมาแต่ว่าไม่ได้อัดไว้ไม่ได้ทำให้คนอื่นดูด้วยว่ามันทำยังไง อ๋อไอ้นั่น แต่แต่แต่มัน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 ไม่เหมือนคนแบบเนี่ย มันเหมือนคนแบบ เขี่ยของเก่า <laughs> ผมชอบเห็นแบบไม้อย่างนี้หรือเหมือนแถวเขี่ยของเก่าอ่ะ เออ <laughs> มันเหมือนคนเก็บของเก่ามากกว่าเก็บใบไม้อ่ะ เฮ้ยแต่ว่ารอบนี้ผมมาอยู่นะ รู้สึกได้ว่ามันเก่งขึ้น อืมหรือว่าผมเข้าใจเกมมากขึ้นนะ ใบไม้หรือว่าราคาดีผมเอาไปรับใบไม้ก่อนแล้วกันแล้วค่อยขึ้นราคา อ่ะใบไม้ขึ้นราคาแล้วก็ราคาการเกิดอ่ะหมดตังค์แล้ว โอเคได้กี่ใบได้ที่สามสิบสองเอ้ยเยอะกว่าเมื่อกี้นี่หว่า เฮ้ยเยอะกว่าเมื่อกี้เยอะกว่าเมื่อกี้ ดูดีขึ้น แล้วก็อัปเกรดนี่สองครั้งได้ครั้งเดียวนี่หว่าขาดแอปเปิล สองลูก โอเคสองหมื่นหาไม่ยากทุกคนสองหมื่นหาไม่ยากผมอยากรู้ว่าสองหมื่นไปทำอะไรได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มจนไปรู้นะครับว่าสองหมื่นเนี่ยทำอะไรได้ โอ้ เอ๊ะ โอ้แอปเปิล โอเค อ่า นี่นี่นี่อัปเกรดนี่ โอเค ผมได้แอปเปิลมา ตอนนี้อัปเกรดแอปเปิลแอปเปิลน่าจะเกิดบ่อยขึ้นมากเลยครับ แต่ว่าใกล้ได้เงินสองหมื่นแล้ว ทุกคนรอดูอดใจรอกันหน่อยนะว่าสองหมื่นอ่ะจะสามารถทำอะไรได้กัน แน่ๆ <laughs> คือตอนนี้ผมไม่มั่นใจแล้วว่าสองหมื่นทำอะไรได้ เนี่ย เรามาดูกันว่าเงินสองหมื่นที่เราหามากับการกดปุ่มนี้เราจะได้อะไร โอ้